สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับเราอยู่บนรถนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับคันที่เราเอาไปส่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Wildtrak หก เอ ที นะครับ อ่า มันก็จะต่อจากคันที่แล้วนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ แต่คราวที่แล้วเนี่ยที่เราไปส่งเนี่ยเราไปส่งทางใต้ถูกไหมครับ อ่า คลิปที่เราดูกันไปเมื่อวันซืนเนาะ เราไปส่งทางใต้นะครับ แล้วก็อันนั้นวิ่งไปนะครับ ก็ความเร็วอยู่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับ ก็ตัวเลขอัตราการบริโภคก็อย่างที่เห็นเนาะ ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ โลลิตรนะครับ ที่วิ่งลงไปที่ใต้นะฮะ แล้วก็มาต่อกันที่คันนี้นะครับ เพราะว่าผมบินลงเครื่องมาถึงเมื่อคืนเนาะ ตอนเที่ยงคืนก็กลับบ้านแล้วก็เนี่ยเอามาส่งนะครับ คันนี้เราจะไปภาคอีสานนะครับ วิ่งก็เอ่อน่าจะประมาณ หกเจ็ดร้อยโลนะครับ วิ่งอยู่ประมาณประมาณหกเจ็ด เจ็ดร้อยโลได้นะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ ผมจะพยายามวิ่งนะครับ เฉลี่ยให้ได้ความเร็วใกล้เคียงกับคราวที่แล้วนะ เพื่อที่ท่านดูคลิปของเมื่อวันซืนกับคลิปของวันนี้นะครับ มันจะเป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ จะได้มาเปรียบเทียบอัตราการบริโภคน้ำมันกันนะครับ เพราะว่าบางท่านบอกว่าเฮ้ยเราใช้งานไปซื้อมาไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เท่านี้ผมต้องเรียนก่อนนะครับ ตอนผมวิ่งเนี่ยผมไม่ได้หนึ่งคือผมไม่ได้วิ่งเพื่อประหยัดน้ำมันหรืออะไรเลยนะครับ ก็คือวิ่งจริงส่งจริงนะครับ เรื่องส่งรถเรื่องวิ่งเนี่ยนะครับ แต่ปัจจัยมันขึ้นอยู่กับการขับด้วย บางคนขับ ตอนจังหวะออกตัวเร่งแซงบ่อยนะครับ บางคนขับรถ เอ่อเหมือนขับรถความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากันอ่ะ บางคนอ่ะ เหยียบช่วงต้นบ่อย บางคนเนี่ยค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นไปนะครับ แต่เป็นคนที่วิ่งรถเนี่ยความเร็วเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันเนี่ย อัตราการบริโภคน้ำมันก็ไม่เท่ากันนะครับ สอง ปัจจัยของพื้นที่ก็เกี่ยวนะครับ แต่ละภูมิภาคแต่ละอะไรสถานที่ที่ใช้แต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยก็เกี่ยวนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีก อี พี หนึ่งเพื่อให้ดูนะครับ ตอนนี้ถนนยกเยกมากนะครับ มาอีก อี พี หนึ่งให้ดูนะครับ ว่าอัตราการบริโภคจะอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้วิ่งมา หกสิบหก โลแล้วนะครับ สิบสามจุดสอง นะ นะครับ ก็ หนึ่ง ชั่วโมงประมาณชั่วโมง แปด นาทีนะครับ ก็ ผมวิ่งนี่อีก นะครับอีก ห้าชั่วโมงนะอีกสี่ร้อยกว่าโลนะครับเพื่อไปเอารถเช่านะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปส่งลูกค้ากันนะครับทริปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก หกร้อยเจ็ดร้อยโล นะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าอัตราการบริโภคเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยวิ่งมาเนี่ยเมื่อมันมีรถติดเนี่ยนะครับอ่าจอดมากกว่าเนี่ยเห็นไหมอัตราการบริโภคน้ำมันอันนี้สตาร์ท สิบสามจุดสอง เลยนะครับทั้งทั้งที่วิ่งน้อยนะอ่ะเดี๋ยวก็เรามาดูกันนะครับมาติดตามกันส่วนท่านใดนะครับติดขัดการตั้งค่าใช้งานตรงไหนนะครับแล้วเอ่อกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับย้อนไม่เจอนะครับก็ เอ่อพิมพ์มาได้นะครับใต้คลิปนะครับอ่าว่าอยากให้ก๊อฟทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับหรือโทรมาสอบถามเรื่องของการใช้งานได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับอ่ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้ลองดูกันนะครับว่าอัตราบริโภคจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
นี่ก็วิ่งมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดกิโลนะครับ เกือบสามชั่วโมงเนาะ สิบสี่จุดห้า นะครับ วิ่งไม่ได้เลยไหลอย่างเดียวนะครับ ความเร็ว จากที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ก็วิ่งมา ความเร็วยังไม่เกินเก้าสิบเลยนะครับ จาก จากที่ถ่ายตอนเมื่อกี้วิ่งมานี่ก็พอสมควรนะนะครับ ก็ ตัวเลขมันก็เลยสูง แต่หลังจากนี้นะครับ มันถนนมันก็จะเริ่มโล่งแล้วนะครับ เพราะมันเลยจุดที่ ที่รถหนาแน่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะลองเอ่อขับเหยียบดูนะครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วเราก็มาลองดูกันนะครับ ว่า อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ในความเร็วเนี่ย ความเร็วใกล้เคียงกันเนี่ย สองทริปใน ในแต่ละสถานที่นะครับ ที่ให้การขับไม่เหมือนกันเนี่ย อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ยจะต่างกันขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากด้วยนะครับ
อันนี้ก็วิ่งมาสามร้อยสามสิบแปดกิโลนะครับก็ จะห้าชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ สิบสี่จุดแปด นะตอนแรกบอก กับทุกคนว่าจะเหยียบ ใช่ไหมครับจะลองเหยียบเพื่อให้มันใกล้เคียงในหลักความเป็นจริงเหยียบไม่ได้เลยครับ รถติดมากนะครับแล้วก็ การจราจรหนาแน่นตลอดทั้งทางเลย นะครับก็กลายเป็นทริปนี้ขับไปขับมาวิ่งมาจะสี่ร้อยโลแล้วนะครับประหยัดน้ำมันซะนั่น นะฮะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำเทียบเนาะว่าไปใต้กับเอ่อมา อีสาน นะครับมาอีสาน นะครับว่ามันวิ่งยังไงอะไรยังไงไปไปมามานี่อันนี้กลายเป็นทริปประหยัดน้ำมันแล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็เนี่ยจะได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตัดคลิปไป เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เนี่ยผมเพิ่งวิ่งได้ผมยังวิ่งความเร็วรถไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบเลย นะครับยังวิ่งความเร็วรถไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบเลยนะอยู่ประมาณเนี้ยเก้าสิบกว่า ร้อยนิดๆนะครับหนึ่งร้อยห้ายังจะไม่ถึงเลย นะครับเพราะว่าเนี่ยรถมันค่อนข้างที่ที่ที่จะเยอะนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเหยียบนะครับถ้าเราได้เหยียบตัวเลขมันตกอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้เราก็วิ่งมานะครับจะห้าร้อยโลแล้วนะครับ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เจ็ดชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ วันนี้มีโอกาสเหยียบจริงๆนิดเดียวเองนะ นะครับที่ได้ขับนอกนั้นเน้นจอดนะครับวันนี้มันใกล้สิ้นปีอะครับรถติดมาก นะฮะรถติดมากก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นอัตราการบริโภคนะครับที่เราขับเฉลี่ยมานะฮะพอดูดิ ห้าร้อยโลอ่ะเจ็ด เจ็ดชั่วโมงกับเจ็ดชั่วโมงครึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าติด นะครับต้องบอกเลยว่าติดมากนะฮะมันก็เลย จะทำให้ลูกค้าดูเนาะเทียบว่าเฮ้ยมันใกล้เคียงกันขนาดไหนมันกลับกลายเป็นทริปนี้ เทียบกันไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าลงใต้ไปเนี่ย เหยียบยาว นะครับเหยียบยาวแทบ แทบไม่มีจอดเลยนะครับส่วนทริปนี้นะครับเน้น ติดไฟแดงกับติดนะครับมีโอกาสเหยียบจริงๆเนี่ยช่วงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ไกลนะครับใช้คำว่าไม่มาก นะฮะก็เดี๋ยว ให้ดูเรื่องของอัตราบริโภคกันอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคันนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผม ส่งรถคันนี้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมบินกลับไปนะครับแล้วก็ไปขึ้นเหนือนะครับเป็นตัว หก เอ ที เหมือนกันแต่คันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ Wildtrak แล้วนะครับคันนั้นจะเป็นตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ นะครับจะเป็นตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ แล้วก็แต่ง นะฮะแต่ของเราเป็นพาร์ทไทม์เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราการบริโภคกันนะครับก็สามคลิปเนี้ยนะครับที่ก๊อฟวิ่งส่งเนี่ยนะครับในคลิปที่รันกันอยู่เมื่อวานซืนนะครับแล้วก็รีวิวเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับส่วนคันนี้ก็จะได้ลงรีวิวเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ อ่า วันมะรืนก็จะเป็นคลิปนะครับที่ลงขับตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ ไปส่งที่เหนือนะครับแล้วก็จะเป็นรีวิวคันนั้นต่อนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับก็ยังไงนะครับเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อฟ ถึงที่มีหมายแล้วเดี๋ยวก๊อฟจะถ่ายรูปให้ดูนะครับตอนลูกค้ารับรถนะครับ นะครับตอนนี้ก็ก๊อฟมาอยู่บนรถเช่าแล้วนะครับก็ส่งรถเสร็จแล้วนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเลยตอนแรกผมจะถ่ายตอนถึงลูกค้านะครับเป็นเสร็จ เอ่อไม่ได้ถ่าย นะฮะ ก็ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับที่ก๊อฟขับไปถึงเนี่ยสิบสี่โลนะครับอ่ะ สิบสี่โลลิตรเนาะมันอยู่ประมาณสิบสี่ สิบสี่จุดหนึ่งเนี่ยแหละนะครับก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับการขับ ที่ว่าลงใต้ของคลิปเมื่อวันซืนเลยนะครับอันนั้นน่ะ ขับเร็ว นะครับแต่ทริปนี้ตอนแรกบอกจะขับเร็วผลสุดท้ายไม่ได้ขับเร็วเลยนะครับรถติดมากนะครับวันที่ขับมาเนี่ยวันที่ยี่สิบหกเองนะนะครับยังไม่ใกล้ปีใหม่เลยแต่ว่า เอ่ หลายๆท่านน่าจะออกกันเร็วนะครับ เพราะว่าติดมากครับรถที่เจ็ด เจ็ดแปดชั่วโมงอะนะครับ มาส่งมาส่งนะครับ เจ็ดแปดชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพิจารณาดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันมะรืนนี้จะมีนะครับ เป็นตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ หกเกียร์นะนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน คันนั้นแต่งเปลี่ยนล้อแล้วนะครับ คันนั้นเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ยางใช้ยางดอกเรียบนะครับ แต่ใส่ล้อแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เอ่อไม่ได้ถ่ายนะครับ บรรยากาศตอนส่งมอบให้ลูกค้า นะฮะ ยังไงนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอมนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ผิดพลาดในคลิปนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ